สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มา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  ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวนะคะสำหรับการเปลี่ยน LINE นะคะ แจ้งข่าวสำหรับการเปลี่ยน LINE LINE เป็น LINE แอดแล้วนะคะสำหรับการขายน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ หรือว่าเป็นเอ่อหรือว่าเป็นขนมจีนน้ำยาตีนไก่ หรือว่าเป็นขนมจีนน้ำยาไก่กะทิโคราชนะคะ ที่แตนขายอยู่ LINE สั่งของทั้งหมดนะคะที่แตนขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำพริกหรือว่าขนมจีนก็ดีนะคะ สั่งมาที่ LINE แอดแตนห้าห้านะคะ แอท ที เอ เอ็น ห้าห้านะจ๊ะ สั่งมาได้เลยนะคะ ที เอ เอ็น ห้าห้านะจ๊ะ ใส่แอดด้วยนะ มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนบนสติกเกอร์ด้วยเนี่ย แต่ว่าสติกเกอร์เก่าที่ที่สั่งมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ให้มันหมด เพราะว่าสั่งมาเยอะมาก เราก็ต้องใช้ให้มันหมดนะคะ ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าใครได้สติกเกอร์เก่าไปก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชื่อ LINE บนสติกเกอร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สั่งกันเข้ามานะคะ ตอนนี้พอมี LINE แอดและเออเราก็จะได้มีแอดมินเพิ่มได้หลายคน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแตนตอบอยู่คนเดียวมันก็ไม่อาจจะไม่ทันใช่ปะเพราะมันต้องทำรายชื่อด้วย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้เออเดี๋ยวมีใครช่วยตอบอะดึงเข้ามาแบบดูแลไลน์ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้มี LINE แอดแล้วนะคะ พัฒนามากๆเลยนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะกระปุกละสองร้อยบาทนะคะ ใครอยากได้นะคะ สนใจนะคะสั่งเข้ามาเลยนะคะสำหรับของในล็อตนี้นะคะ ตอนนี้เหลือแค่ที่แพ็คแบบนี้ไว้ เหลือแค่สี่สิบสองกระปุกแล้วนะคะณตอนนี้ ลูกค้าที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวจะส่ง ตอนนี้มันติดติดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมวันจันทร์นี้จะส่งให้หมดเลยนะคะ ของล็อตนี้นะคะ วันจันทร์นี้นะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้นะคะ ทัก LINE แอดเข้ามาเลยนะคะ แอดนะคะที่ลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้เลยดีกว่านะคะ LINE นี้นะคะ ลูกค้า อ่า แปะลิงก์ไว้ให้แล้ว โอเค เดี๋ยวปักหมุดไว้ก่อน โอเคค่ะ ปักหมุดไว้แล้วนะคะ กดเข้ามาที่ลิงก์ LINE นี้ได้เลยนะคะ หรือว่า แอดแตนห้าห้า แอท ที เอ เอ็น ห้าห้า นะคะ T Thailand นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบสั่งซื้อน้ำพริกปลาสับกันนะคะ ของเราซีลอย่างดีนะคะ กันซึมกันรั่ว แต่เอาจริงๆอ่ะ พอถึงเวลาที่แบบว่าเราส่งของกันอ่ะ มันโดนโยนโดนกระแทกนะคะ มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะมีแตกบ้างซึมบ้างรั่วบ้างต่อให้เราแพ็กเกจดีขนาดไหน เพราะว่าอย่างขวดพลาสติกที่เราใช้อยู่เนี่ย บอกเลยว่าเป็นพลาสติกอย่างหนาแล้วก็เหนียวด้วยนะคะแต่มันก็ไม่สามารถต้านทานการกระแทกรุนแรงหลายๆครั้งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเราเอาแบบเป็นขวดแก้วก็ไม่ดีต่อลูกค้าอีกเพราะว่าลูกค้าจะเสียค่าส่งแพงมากแพงกว่านี้อีกนะคะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยแบบนี้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแล้วนะคะเป็นขวดพลาสติกสวยๆอย่างเหนียวเลยนะคะอย่างดีเลยนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจการขนส่งในยุคนี้นะคะแบบ เขาคงไม่ได้ถนอมของเรา ให้เราหรอกเนาะนะคะก็ต้องทำใจนะคะก็อาจจะมีซึมบ้างอาจจะมีอะไรบ้างในบางบางกล่องบางกล่องก็ไม่เป็นนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะอ่าตอนนี้ทัก LINE แอดกันมารัวๆเลยจ้ะทักมาเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มมีแอดมินนะคะเริ่มมา ทยอยมาช่วยตอบนะคะใครที่จะสั่งน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนตอนนี้ยอดออเดอร์ล็อตนี้เหลือแค่สี่สิบสองกระปุกเท่านั้นนะคะย้ำเหลือแค่สี่สิบสองกระปุกเท่านั้นนะคะวันนี้เหลือแค่สี่สิบสองกระปุกเท่านั้นจะส่งวันจันทร์นี้นะคะลูกค้า หลังจากล็อตนี้ก็จะพักอีกยาวเลยนะคะเพราะว่า น่าจะอีกหลายวันเพราะว่าพักให้หายเหนื่อยก่อนเพราะว่าการ ขายของกินซึ่งกำไรมันน้อยไงนึกออกป่ะแต่ว่าเราก็พยายามขยันทำอย่างเต็มที่ที่สุดแต่ว่าพอเราเหนื่อยปุ๊บเราก็ต้องพักเดี๋ยวร่างกายเราไม่ไหวนะคะขนมจีนน้ำยาเนี่ยเราจะส่งกันอีกทีวันที่สองที่จะถึงนี้นะคะลูกค้า ย้ำอีกทีนะคะวันที่สองนะคะลูกค้าที่สั่งออนไลน์ที่ว่ามารับหน้าหมู่บ้านเองมารับหน้าบ้านเองหรือ เอ่อ ให้ Grab ไปส่งนะคะวันที่สองนี้นะคะลูกค้าทักเข้ามาเลยนะคะที่ LINE แอดเดียวกันนะคะ LINE แอดแตนห้าห้านะคะเลขห้าสองตัวนะแตนห้าห้านะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอบคุณนะคะลูกค้าเริ่มทัก LINE แอดกันมารัวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสั่งมาเลยค่ะตอนนี้ใครที่แอดไลน์เก่าไม่ได้แอดมาใหม่เลยค่ะตอนนี้ไลน์ใหม่เรามีแล้วนะคะเป็น LINE แอดอย่างดีนะคะแอดแตนห้าห้าใส่แอดด้วยนะคะมีแอดข้างหน้านะ แอด ที เอ เอ็น ห้าห้านะคะหรือว่าใครที่พิมพ์ไม่ได้นะคะเราปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อเมื่อกี้นะ เราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ มันปักหมุดหรือยังเนี่ยเมื่อกี้มันเหมือนเราปักแล้วนะ ทำไมมันไม่ขึ้นว่าปักหมุด มันขึ้นว่าปักหมุดไหมอะ ก็ลองทักมากันเลยค่ะลูกค้า LINE นะคะ ทั้งใครที่ ค้างคาแอดไลน์ไม่ได้บนบนบนกันอยู่ล่ำๆนะคะตอนนี้ก็ อ่าปักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มี LINE แอดให้แล้วนะคะทักกันมารัวๆเลยแซ่บเวอร์เลยขอบคุณค่ะพี่มน อีทวังหินสวัสดีจ้าปักแล้วปักแล้วทักได้เลยอีแตนพึ่งหลวงนี่ขยันนักเดี๋ยวดึงเข้า LINE แอดให้เข็ดเลย <laughs> น่ารักขอบคุณมากเลยนะคะเพิ่งได้ของวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ก็น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ใครสนใจอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะ กระปุกละ 200 บาทนะคะ ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ น้ำพริกปลาร้าสับกระปุกนี้นะคะ เราทำจากเนื้อปลากระดีล้วนนะคะ ไม่มีปลาใหญ่ผสมนะคะ เป็นปลากระดีล้วนนะคะ ไม่มีปลาซิวปลาสร้อยปลาอะไรต่างๆนะคะ เป็นปลากระดีล้วนนะคะ คุณภาพแน่นอนเครื่องแน่นๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงไม่ต้องสั่ง บอกเลยว่าของเราแซ่บถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงนะคะอ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบกินของแซ่บเหมือนแตนนะคะ สั่งเลยพลาดไม่ได้นะคะ รับรองแซ่บแน่นอนคลุกกับข้าวอร่อยมาก มีข้าวมีไข่ต้มมีหมูทอดไก่ย่างอะไรต่างๆ กินได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญที่อร่อยที่สุดก็คือจิ้มกับผักสดนะคะ ผักสดไม่ว่าจะเป็นแตงกวาต้นหอมหัวหอม มะเขือหืนมะเขือคืนมะเขือเปราะมะเขือพวงอะไรก็แล้วแต่ผักที่คุณชื่นชอบนะคะ กวางตงกวางตุ้งได้หมดตำลงตำลึง ได้หมดเลยทั้งผักสดผักลวกนะคะ จริงๆกินผักสดอร่อยกว่า สั่งในไลน์แล้วจากคนสวยโอเลค่ะโอเลทักมาเลยค่ะ ตอนนี้ LINE แอดเรามีแล้วนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะรัวๆค่ะลูกค้า ตอนนี้นะคะ พนักงานของเราก็กำลังตอบอยู่ไล่ตอบนะคะ ใจร่มๆใจเย็นๆ เพราะว่าเราตอบแน่นอนนะคะ เราเองก็อยากขายในส่วนของล็อตนี้นะคะ สินค้าล็อตนี้ที่แพ็คพร้อมรอส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ เหลือแค่ สี่สิบสอง กระปุกเท่านั้นนะคะ ย้ำแค่ สี่สิบสอง กระปุกเท่านั้นนะคะ ก็ ใครที่ พลาดล็อตนี้ไปก็น่าจะอีกหลายวันนะคะ เพราะว่าแม่ค้าขอพักก่อน <laughs> เหนื่อยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำนะคะ หรือไม่ก็อาจจะแบบหาผู้ช่วยหรืออะไรค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่า ไม่หรอกไอหาผู้ช่วยคงไม่ไม่ไม่ยังไม่หรอก แต่ว่าแบบขอพักก่อนเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเออมันล้าๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะยังไงก็ทักกันมาสวัสดีค่ะพี่จุ๋มเพิ่มทรัพย์วัสดุก่อสร้าง ทักทายทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะใครที่อยากทานน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ ก็อย่าลืมสั่งกันมารัวๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบองแตนเลยนะคะทำไม่เหมือนใครนะคะ ไม่ได้เหม็นกลิ่นคาไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ เราถึงเครื่องถึงพริกถึงขิง แล้วก็มีความแซ่บอยู่ในตัวนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของโคราชนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับจะไม่เหมือนใครนะคะ อยากให้ทุกคนลองสั่งทานกันดูนะคะ สั่งชิมกันดูนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละท้าให้เลยว่าอร่อย อาจจะมีแค่หนึ่งคนที่อยู่ในนั้นที่บอกว่าไม่อร่อย อ่า ท้าให้เลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินน้ำพริกหรือชอบกินปลาร้าสับนะคะ พลาดไม่ได้คุณจะพลาดยี่ห้อบองแตนไม่ได้นะคะ บอกเลย คุณจะพลาดไม่ได้ เอาสองกระปุกซักทักไลน์แอดมาเลยค่ะลูกค้า ทักไลน์แอดมาเลยค่ะ แฟนตัวเนี่ยขึ้นเป็นแฟนตัวยงด้วยนะ ขอบคุณมากแซ่บมากจะได้ทานแล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะ พี่วริยาพร ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่าอ่าสั่งกันมาค่ะ ลูกค้า ตอนนี้ล็อตนี้นะคะ เหลือ สี่สิบสอง กระปุกสุดท้ายนะคะ กระปุกละ สองร้อย บาทขนาด สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ นู่นไง ใครมาเคาะ ใครมาเปิดติ้งนอง ติ้งนองอีก สวัสดีค่ะ อร่อยเวอร์ confirm ขอบคุณค่ะพี่จุ๋ม สั่งกี่กระปุกได้เจอพี่แตนคะอ่ะขอสักร้อยกระปุกก็แล้วกันนะ ขอบ <laughs> ไว้เนาะคือปกติแตนก็ไปส่งของให้กับลูกค้าที่แบบสั่งเป็นหม้อลูกค้า วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่สั่งลองพึ่งรับประกันว่าสั่งซ้ำแน่นอนเนี่ยเป็นไงล่ะ น้องพึ่งเนี่ยมารับสองสามรอบแล้ว รอบล่าสุดก็มารับสิบกระปุกนะคะขอบคุณมากนะคะน้องพึ่ง กระปุกละสองร้อยบาทค่ะ ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะลูกค้า ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ กระปุก สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ นี่เทียบกับหน้าหนู ครึ่งหน้าแล้ว อ่ะ กระปุกใหญ่นะคะ คือหลายๆคนแบบชอบมองในแง่ที่แบบว่า เฮ้ย ขายของแพง บอกเลยมันไม่แพง ถ้าคุณเอาไปแพ็คใส่ ไอ้ที่เขาขายกันสามกระปุกร้อยอ่ะ ปริมาณเท่ากันเลย นะ เผลอๆได้เยอะกว่าด้วยนะคะ เออ ของเราแพ็คได้ตั้งเยอะนู่นน่ะ นะคะ แพ็คได้หกเจ็ดแปดปุกนู่นน่ะ <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะ แต่ว่าของเราขายเป็นแบบกระปุกนี้นะคะ กระปุกละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ออเดอร์เหลือแค่ สี่สิบสอง กระปุกนะคะ ของพี่บอก ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่า ขอบคุณมากนะคะ โอเล โอเล น้ำพริกปลาร้าสับบองแตน สั่งกันมาค่ะ ตอนนี้ LINE แอดนะคะ ใจเย็นๆ ลูกค้าคนไหนที่ทัก LINE เข้ามาแล้วนะคะ รอตอบนะคะ เดี๋ยวตอบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ลูกค้า โอเค สั่งกันมาเยอะๆเลยนะคะ สำหรับขนมจีนน้ำยาตีนไก่หรือว่าขนมจีนน้ำยาไก่กะทินะคะ เป็นรอบของวันที่สองนะคะ วันที่สองเราเจอกันนะคะ สำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ ที่สั่งแบบมารับเองหน้าหมู่บ้านหรือว่าลูกค้าเอ่อให้ส่ง Grab ให้อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใกล้ๆปักหมุดมาที่รังสิตคลองสามค่าส่งแบบ เออใครที่แบบรับค่าส่งแบบไหวของ Grab นะคะ บางคนอยู่ไกลก็แต่ว่าก็ยอมเสียค่าส่งนะรถอ่ะ ก็สั่งได้นะคะ วันที่สองนะคะ เราก็เริ่มส่งตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะ อยากขายค่ะน้ำพริกนะคะ ตอนนี้ล็อตนี้เหลือแค่ สี่สิบสอง กระปุกเท่านั้นนะคะ แอดไลน์มาด่วนๆค่ะ ลูกค้า โอเค ตอนนี้ก็คือจะมาแจ้งข่าวแหละว่าเราเปลี่ยน LINE แล้ว ใครลูกค้าคนไหนที่ add LINE ไม่ได้รีบ add เลยค่ะ ลูกค้ารีบ add LINE มาเลย LINE แอดแตนห้าห้านะคะ แอดใส่แอดด้วยนะคะ แอด ที เอ เอ็น ห้าห้า นะจ๊ะ ที่ใส่ห้าห้าด้วยเพราะเป็นคนชอบหัวเราะค่ะ ฮ่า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 โอ้ยเนาะ <laughs> น้ำพริกนี่ confirm ว่าอร่อยมากนะคะทานกับอะไรก็อร่อยนะจ๊ะน้ำพริกบองแตนคลุกกับข้าวเลิศมากเมื่อคืนกินคนเดียวกระปุกหนึ่ง พูดแล้วหิวอีกแล้วเนี่ยอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ขออนุญาตส่งข่าวเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตอบ LINE ลูกค้าก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานเนาะยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ add LINE กันเข้ามานะคะ add ไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ สั่งซื้อกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือขนมจีนน้ำยาตีนไก่หรือว่าขนมจีนน้ำยาไก่กะทิโคราชลูกค้าที่ยังสั่งเป็นหม้อยังสั่งได้นะจ๊ะอ่ะโอเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะขอบคุณทุกคนที่ไลค์ที่แชร์นะคะขอบคุณทุกคนที่สั่งด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย